แพทพะทอของแท้จากจังหวัดน่าน พิเศษมีบัฟกันภัยตามสไตล์ล้านนา มีให้เลือกหลากหลายตามสไตล์ของคุณ สั่งซื้อได้แล้วตอนนี้ที่เพจ BBGuin ด่วน สินค้ามีจำนวนจำกัด เมื่อคิดถึงบ้านก็จัดไปครับกับชุดเฮารี่ฉบับชาวน่าน ซึ่งเน้นใช้งานแหวกข้างแหวกหลัง ให้เหมาะต่อการใช้งานสุดๆ มันจะคล่องตัวหรือเปล่า จะกันเจ็บหรือไม่ และจะใช้ได้ดีหรือไม่นั้น เชิญรับชมได้เลยครับ โอ้โดนโดนโดน โอ้โดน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  ขวาเข้าขวาเข้า โดนโดน อ่ะ โดน
ไม่ฟังพี่ไม่ฟังพี่ ไม่ฟังพี่
โดนโดน
เอ้ยแม็กไม่เคยตกครับพี่
Hello, motherfucker.
หน้านี้มีหน้านี้มีหน้าเรามี เออ โหอ้อมไปตอนไหนเนี่ยอ้อมไปตอนไหนเนี่ย โดน โอ้โดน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  เอาโธ่ โอ้โดนโดนโดน ตายง่ายจังอะพวกเรา โดน โหมุม มันผมหาที่อ้อมก่อน โอ้โดนโดนโดน ห้องแดงเหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวจะไปทางไหน
ไปทางนั้นบ้าง
อ่าได้ ไปกันเลย เราหมดแรงกันแล้ว เขาอยู่ซ้ายหรือขวา ซ้ายเอามุมผมไม่เห็น ขวาผมโล่งอ่ะ ผมมาผมมามันเจอผมเจอ โอ้โดนโดนโดน โอ้เฮ้ยเดี๋ยวลูกหมดเปล่า เนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมออกให้ผมออกให้ โอ้โดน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 จึ๊บ มีนะมีนะมีนะโอนโอนโอน โอน โอ้โหโดน โอนหน้ามีไหม อันนี้ไหม สามกล่องเมื่อกี้กูพยายามยิงอยู่ แล้วโดนกูไอ้เหี้ย เอามาเลยครับเอามาเลย
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
โดน ว่าจะถามหาอยู่พอดี
เดินคนละโอเคกลับมาแล้ว
โอเคเพื่อนเรา โอ้โดนโดนโดน ออกขวานะ โอ้เชี่ย ล็อกนะให้ล็อกนะให้ ล็อกล็อกไปเลยไปเลย เนี่ยเคลียร์ ล็อกซ้ายไปเลยผมล็อกเอง โอเค <laughs> สุดยอดเลยอ่ะโห
เขาเดินมานี่เต็มเลย
โอ้โห เดี๋ยวผมเข้านะ มีไหมตัวนี้มีไหมไม่มีนะโอเค
It was at this moment that he knew. He fucked up.
อ้าวโห โดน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  อุ้ย ในตู้ในตู้มีครับในตู้ ไปไม่ได้ละ โอ้โหไปให้เขายิงเนี่ย งั้นผมไปขวาเหมือนเดิมยันเข้าไปถ้าเกิดผมเห็นคุณผมจะยิงอ้าว
ไป
เหมือนเดิม
ไปรีบเล่นรีบออกดีกว่า
รีบเรียนรีบออกดีกว่า ตีน้อยรออยู่อ้าว เฮ้ยเฮ้ย
เก้า พี่เติมด้วยความหวังดีคลินิกแตก ลอง ใช่ไหม
โอ้โดนโดน ระวังนะเยอะครับเยอะเยอะ โดนจ้า เมื่อกี้โคตรอึดอัดเลย สนุก มึงสนุกใช่ไหมกูแบบฝั่งนู้นก็จะรอกูก็จะรอเมื่อไหร่จะมากันนะ ระวังไม่ เรา ระวังยืนกลางเลนนะโอเค
เสียงอะไรนะ
จะยิงกันเองกันแล้วเหรอ
เอ๊ะปกติซ้ายมือจะมีช่องนะ
ใช่
โอ้โห
เฮ้ย หมดหมด ระวังขวานะ ระวังขวานะโอ๊ต พร้อม โอ้โดน โอ้โหตกใจ กลางซ้ายครับ พี่ไปก่อนก็ได้นะ
เจอกันที่ฐานครับ
อย่าลืมใส่แม็ก
นี่
ลืมใส่ลูก เอ้า โอ้ โดนครับโดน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  โอเค พี่เต้เจอเป้า ทางขวานะอุ้ยโอ เคเข้านะ โอ้โดนโดนโดน บลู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  โอเค ผมไปนะตรงนี้มีเพื่อนตรงนี้มีเพื่อน โอเคเดี๋ยวผมจะไปอยู่ตรงไฟนะ ผมไปนะ โอ้โดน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  คนตายครับคนตาย
เขาจ้องจะเล่นคุณ
โอ้โดน ข้างหน้าไปได้ไหมพี่ ไม่ได้เหรอ งั้นผมขอไปชิดกำแพงหน่อย โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วผมโดนไปเมื่อกี้ไม่โดนเนาะ โอ้โดน
เรียนงานก็ด้วยนะ
มาคนเดียวเลย ยกขึ้น ผมอยู่หลังผมอยู่หลัง เอา โดดจ้าโดดจ้า เออ อุ้ย โอ้ แล้วผมก็รู้นะว่าเขาดักอ่ะแต่ก็เข้าไปอ่ะ
เสพติดความรุนแรง
<laughs>
ตรงกลางก็มีครับ
ตรงกลางโอเค หลบมานี่เลยหลบมานี่เลยหลบมานี่เลย ไอ้เชี่ยเอ้ย มุมล็อกยากไปก่อนเลยไปก่อนเลย เออ หน้านี้ก่อน หน้านี้น่าจะได้ เขาล็อกไว้ไง
มองไม่เห็น
ฮะ
เขาเห็นเงาเราอะ
ใช่เขามุมนี้ก็แย่
ไอ้เหี้ย มองไม่เห็นเลย
อยู่ในมุมอะ เข้าไหมผมเหลือชีวิตเดียวอะ โอ้ย โอ้โห
ยิงอย่างนี้กูเล่นด้วยแล้ว
เข้าไหม หาที่
เอาให้แม่งจบๆ
เออ โอ้โห ไม่มีใครเลย อ้าวสวัสดีครับ
ก็เลตนยามแม่หัวตีมาเจอแม่อีสีเข้าดุงเข้าป่า ไป น้องไป ไป น้องไปมาเจอใส่ใจไปเก็บไฟในให้ ใหญ่พินปุ๋ยอ่อนจนมา